ที่สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองค่ะได้เป็นตัวแทนของกองทัพภาคที่สองเพื่อเป็นการรับมอบสิ่งของทานน้ำใจจากภาครัฐและเอกชนอาทิชมรมมิตรสามสิบเอ็ดโคราชชมรมจุฬาศูนย์เก้ามูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานมูลนิธิพุทธธรรมสามสิบเอ็ดสหกรณ์การเกษตรเมืองจันทบุรีพร้อมทั้งมอบสิ่งของทานน้ำใจจากอีกหลายหน่วยงานค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนก่อนที่จะมีการลำเลียงไปส่งมอบต่อให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนโดยแม่ทัพภาคที่สองเองก็ได้กล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะที่เดินทางมามอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองด้วยซึ่งยังคงมีมาตรการที่เข้มงวดตลอดแนวชายแดนและในส่วนของจุดผ่านแดนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้นทางกองทัพภาคที่สองยังคงเน้นในเรื่องของหลักมนุษยธรรมทั้งในเรื่องของน้องๆเด็กๆค่ะจะได้ข้ามมาเรียนหนังสือผู้ที่เจ็บป่วยจะต้องนำตัวส่งยังโรงพยาบาลรวมถึงผู้ที่จะข้ามแดนมาซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคสามารถเดินทางข้ามมาได้โดยทหารทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนอย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้อยู่ระหว่างการที่รัฐบาลของทั้งสองประเทศนั้นจะมีการพูดคุยเจรจากันและรอการตอบรับการเข้าร่วมการประชุม อาร์ บี ซี จากฝั่งกัมพูชาด้วยโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สองนะคะก็ยังได้พูดถึงในเรื่องของความรักความสามัคคีกันค่ะโดยขอให้ทุกคนมีความรักความสามัคคีในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติทหารทุกนายจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะไปฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะ
ไปพูดคุยกัน ในส่วนของกองทัพเราก็มุ่งมั่นที่จะปกป้องรักษาอธิปไตยเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนในชาติชาติไทยทุกคนทุกหมู่เหล่า ได้มีความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน ในยามบ้านเมืองเป็นเช่นนี้นะครับขอให้พวกเราได้มุ่งมั่น ถ้าพวกเรามีจุดประสงค์เดียวกันคืออธิปไตยของชาติแล้วก็ความเป็นเอกราชของชาติไทยเนี่ยผมว่าใครก็ทำอะไรประเทศไทยไม่ได้ ก็ขอส่งกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ มีความ รักความสามัคคีกันเหนียวแน่นกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับขอบคุณมากครับ